ผมพูดจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับคือผมเนี่ยเริ่มต้นมาจากพุทธวจนะก่อนฟังมาจากพุทธวจนะก่อนอย่างคิวเทอย่างบีเงี่ยก็น่าจะพุทธวจนะเหมือนกันอย่างอาจารย์ก็ได้จะพุทธวจนะแบบศึกษามาด้วยเหมือนกันทีนี้ในช่วงแรกๆเนี่ยช่องผมก็จะมีการแบบเหมือนไม่ค่อยจะชอบทางของวันนี้เท่าไหร่เพราะว่ามีการให้ทําอีกรูปแบบหนึง่งอะไรเงี้ยแต่ตัวผมเองอ่ะผม ก็ปฏิบัติแล้วใช้ปัญญาในการคิดไข้ครวรดูว,ว่าสิ่งที่ทําอยู่มันไม่ได้ขัดต่อมันแต่เลยมันเป็นเส้นทางเดียวกันอะไรเงี้ยผมเลยน้อมนําสิ่งนั้น่ะมาปฏิบัติร่วมกันดังนั้นอะตัวเนี่ยมันทําให้เกิดสัมมาทิฏฐิแล้วพอมันมีสัมมาทิฏฐิมันไม่ไปเพ่งโทษคน,น,นอื่นๆหรือไม่ไปเพ่งไม่ไปเพ่งโทษสายอื่นอะไรเงี้ยอาจจะมีจุดผิดจุดพลาดอะไรเงี้ยก็เหมือนที่วันนี้บอก ก็จะเตือนกันเป็นจุดๆหรือบอกกันเป็นจุดๆเพื่อให้มันแก้ให้ถูกทางแล้วก็เป็นกเรียนมิตรกันต่อไปอันนี้คือสิ่งที่ผมเจอกับตัวเองแล้วผมก็รู้สึกว่าถ้าทุกคนเอาสิ่งเนี้ยไปน้อมนํามาปฏิบัติกับตัวเองจริงๆอ่ะมันจะกลายเป็นเหมือนพวกผมเลยครับที่ต่างคนต่างมาจากคนละที่เหมือนที่คุณวีจะพูดประจําว่าเส้นทางสู่มรรคผลนิพพานเนี่ยมันเข้าได้หลายทางมากอยู่ที่ว่าเราจะเข้ากันไปได้ทางไหนอยู่ที่ว่าเราจะเข้ากันไปทางไหนแต่ว่าจุดเป้าหมายมันคือที่เดียวกัน มันก็จะไหลเข้าไปสู่ที่เดียวกันอยู่ดีประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับครูยัดแกไม่นิดหนึงไม่กระตุกเหรอเสียงลมค่ะยังลงมอยู่เ<ช>หรอ,หรอใช่ใช่อ้อยู่ในกระป๋องก็ยังโดนลมอ่าออาจารย์คือสังคมเราในปัจจุบันเนี่ยอาจารย์เนี่ยไม่มีใครจะรู้ดีไปกว่าอาจารย์เรื่องเนี้ย จะตังรู้เฉพาะตนเพราะอาจารย์คือคนที่โดนเยอะที่สุดในเวลานี้นะเห็นชัดเออเห็นชัดที่สุดเลยว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์คือจริงๆอาจารย์ไม่ได้ติดเลยนะคนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยอาจารย์อนุโมทนาสาธุด้วยเป็นเรื่องที่ดีแก่การกล่าวการตําหนิติดติงกันตามธรรมแต่ปัญหาในยุคปัจจุบันมันติดติงกันเนี่ยมันติดติงกันด้วยกิเิสกิริยตัณหามันเอาไปแขวนมันเอาไปแขะมันเอาไปด่าแล้วมันก็ไปนั่งขำกันอันนี้มันเป็นลักษณะสันดานของการหัวเลาะเยาะเย้ย อย่าบางคนใครด่าอาจาร์เกียิอาจาร์อย่างเงี้ยพอเวลามีใครโพสต์ประจานอาจารย์แขวนอาจาร์ตำหนิติดตึงเรื่องการสอนผิดสอนพลาดก็จะมีคนบางคนไปคอมเมนต์แล้วก็จะเป็นคนที่บอกตัวเองว่าตัวเองเก่งด้านธรรมะรู้ธรรมะรู้ปฏิปปดกจบแบบนั้นมาเรียนแบบนี้มาจะไปนั่งหัวเราะไปนั่งขำขันมันเป็นลักษณะของการเย่ะเย,ย้ยไม่ใช้มัดแปดในการปฏิบัติรู้ทำแต่ปฏิบัติไม่ได้จะมีประโยชน์อะไรในการรู้นั้นเป็นปริญญาที่เป็นงูพิษ เป็นปริยัติที่เป็นหมันเปล่าเพราะคนที่รู้ปริยัติแต่ปฏิบัติไม่ได้จะเกิดประโยชน์กับตนเองและจะเกิดประโยชน์กับผู้อื่นได้ยังไงตัวเราเองเนี่ยกลับบอกว่าเราพยายามปกปักรักษาคุ้มครองพระศาสนาแต่ตัวเราเองกับกําลังทําพฤติกรรมที่ไม่สามารถปกปักรักษาพระศาสนาได้ด้วยการไม่เริ่มต้นที่ตัวเองพระพุทรเจ้าบอกว่าเรายังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับคนอื่น เจตนาดีมากเลยอยากให้ประโยชน์เนี่ยเกิดขึ้นทุกคนในสังคมแต่ไม่คิดจะกลับมาปฏิบัติที่ตัวเองก่อนประโยชน์นั้นย่อมไม่เกิดขึ้นกับผู้อื่นแสดงว่าเรากําลังไม่ปฏิบัติตามหลักคําสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าแม้เราใจปรารถนาดีกับบุคคลอื่นแค่ไหนก็ตามสุดท้ายมันก็ต้องวิ่งกลับมาทำที่ตัวเองอยู่ดีคําถามตัวเองทําดีแล้วหรือยังก่อนจะวิพากวิจารณ์คนอื่นเขาตัวเองสามารถปฏิบัติตามวิธีที่พระพุทธเจ้าบอกจนตัวเองสามารถมีความสุขและสามารถเดินพ้นจากความทุกข์ได้แล้วหรือยังแต่ก็ยง สุดท้ายเราวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นจนลืมดูตัวเองไปว่าในขณะที่เราวิพากษ์วิจารณ์เรามีความโกรธความเกลียดความอาฆาตพยาบาทมากลายไหมเรามีความจองร้างจองผามพยาบาทเบียดเบียนเขาหรือเปล่าเรามีอภัยาทานอเวรทานอภพยาปัญชาทานต่อบุคคลที่เรากําลังวิพากษ์วิจารณ์ไหมเราวิพากษ์วิจารณ์ด้วยกุศลกรรมบากสิบรหรือเปล่าเราวิพากษ์วิจารณ์ด้วยพรหมวิหารสี่มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อคนที่เขากําลังสอนผิดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรากำลังตาหนิตีติงเขาเน แต่ปัจจุบันที่อาจารย์เห็นอยู่เนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเขาไม่ได้ติเพื่อต่อให้เกิดประโยชน์แต่ในสังคมเป็นการติเพื่อทําลายบุคคลหนึ่งให้ล่มจมล้มเหลวอย่างอาจารย์เจอเนี่ยเขาพยายามจะยุติบทบาทของการพูดของอาจารย์ให้อาจารย์หยุดพูดอย่างเมื่อเช้าเนี่ยก่อนหน้าจะไลฟ์สดอาจารย์ถามวันนี้นั่งคุยกับเมื่อเช้าวันนี้บอกวันนี้เคยโดนจะก็ตกใจว่าวันนี้ไม่ได้ด่าใครเลยยังโดนแล้วถ้ากูด่าขนาดที่กูจะโดนขนาดไหนเนี่ยก็ไม่แปลกใจว่าทําไมทัวลงคิวเทเคยโดนไหม เนี่ยเดี๋ยวมีคนมาด่าเราการสอนธรรมพี่พระิจาร์อ๋อคิวเทอาจจะไม่มีมุมด่าด่าเรื่องอื่นนะครับอ๋อด่าเรื่องอื่นไม่ด่าเรื่องการสอนธรรมไหมวะเอแต่เรื่องการสอนธรรมเรายังไม่เคยมีประสบการณ์โดนด่าใช่ไหมยังยังใช่ไหมมีเคยโดนยังอ๋อมีคนมาตีเราด้วยเหรอโอ้ยเราพูดแบบนั้นไม่แทบจะไม่ได้พลาดตะพิงตำราเล้วได้ซ้ำไปทต่ไปยังโดนอีกวะแต่อัดโดนอยู่แล้วใช่ไหมผมนี่มีวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องเลยยิ่งโดนไปใหญ่เนี่ยอ๋อ เนี่ยปัญหาคือเราไม่ติเพื่อก่อแต่เราติกันเพื่อทําลายทําร้ายกันอย่างวันนี้พูดอ่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยสี่คนห้าคนเนี่ยเราพยายามทําเพื่ออะไรเพื่อให้วัยรุ่นคนในปัจจุบันเนี่ยที่มันติดอยู่กับความงมงายไร้สาระเพ้ ger, bar, ar, อเจ้อการบ่นบาสันกล่าวอ้อนวอนร้องขอรอผลประมดานให้คนเหล่านี้ก้าวเข้ามาวัยรุ่นเยาวชนเราเนี่ย ก้าวเข้ามาสู่ยุคปัจจุบันคือมาได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดสงบระงับรู้ยิ่งรู้พร้อมเพื่อมรรคผลนิพพานเรากําลังจูงคนวัยรุ่นเหล่าเนี่ยเข้ามารู้ธรรมะในเบื้องต้นเพื่อเดินไปสู่ท่ามกลางและสิ้นสุดต่อไปแต่ปรากฏผู้หลับผู้ใหญ่บางคนคนที่ศึกษาเล่าเรียนตำหรับตำราบางคนกลับไม่ยอมในการที่จะขวนขวายกลับมานั่งตำหนิติดติงอันนี้สอนผิดอันนี้สอนผ้าอันนี้สอนไม่ใช่อันนี้ไม่ดี เรากาลังรวบรวมพลังการในการทําให้คน,นยมีความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้องก่อเรียกว่าสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นคือเบื้องของการคิดว่ากรรมหรือสุขทุกมีคนบันดาลกรรมหรือสุขทุกตนเองบันดาลกรรมหรือสุขทุกท่านตนเองผู้อื่นช่วยกันโดยบันดาลกรรมหรือสุขทุกเกิดขึ้นเองลอยๆโดยป่าสะจากเหตุและปัจจัยเรากําลังแก้ไขความเห็นผิดสี่อย่างนี้ดังนั้นใครก็ตามที่ยังมีความเข้าใจว่าเราไปแตกล่วงเกินกับพระไตรปิฎกสอนผิดสอนพลาดมันมีโอกาสจำผิดจำพลาดได้เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อคุณตำหนิมาเราจะพยายามแก้ไขใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมเราไม่ใช่คนดื้อด้านแต่เจตานาของเราในการทำเราทำเพื่ออะไรทำเพื่อดึงวัยรุ่นในยุคใหม่ที่จะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตข้างหน้ามีโอกาสในการพัฒนาสังคมต่อไปให้ดียิ่งขึ้นไปเราต้องการจะแก้ไขความเหตุหมอดูล่างทรงเต็มประเทศไปหมดการสะดอกข้อต่อชะตาเต็มปเทศเต็มปเพศไปหมดการเดินเข้าไปวัดก็เป็นเรื่องของการบนบาสันกล่าวการไหว้เทพเทวาไม่ใช่ไปเอาปัญญาไม่ใช่ไปเอาหลักธรรมคำสอนไม่ใช่ไปเอาธรรม,มะ แต่ไปเอาอะไรก็ไปรู้ที่เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เป็นเดรัจฉานวิชาด้านสายยศาสตร์ที่ไม่ใช่พุทธศาสตร์เป็นศาสตร์แห่งการหลับไหลเนี่ยดังนั้นการที่เรากําลังทําอยู่คือการดึงคนที่เขาพอมีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นอยู่บ้างเดินเข้ามาแล้วแก้ไขความเห็นผิดใหม่ซะเรากําลังทําอยู่แต่โดนขัดขาโดนขวางโดนก้านโดนล้มซึ่งเราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดจากผลประโยชน์หรือเกิดจากความอิจฉาริษยาหรือเกิดจากความเมตตาสงสารจริงๆ แต่พอเวลาบอกว่าเกิดจากความเมตตาสงสารจริงๆแต่พฤติกรรมที่แสดงออกมามันไม่ได้มีอาการของคําว่าเมตตาบางคนก็หนักข้อถึงขั้นฟ้องร้องคนอื่นเพราะว่าบอกว่าไอคนเนี้ยสอนผิดคนนี้ไปด่าทอต่อว่าตําหนีตีติงต่อบุคคลนั้นบุคคลนี้ต้องฟ้องให้มันยุติบ,บทบาทะสุดท้ายแล้วเห็นไหมมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆว่าที่เขาพูดกันว่าคุณเนี่ยตาหนิตีติงคนอื่นไม่ได้ตําหนิตีติงโดยธรรม ไม่ได้ติดตดตำหนิตดติงด้วยความเมตตาแต่คุณตำหนิตดติงด้วยการอาฆาตพยาบาทมาดหลายเบียดเบียนธรรมะนี้พระพุทธเจ้าไม่ใหเอากฎหมายไปเกี่ยวข้องอาจารย์ถึงบอกว่าใครก็ตามใครก็ตามไม่จับจเพาะจอดจับุคคลใดบุคคลหนึ่งเอาเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองไปเที่ยวข่มขีข่มเหงฟอง้องร้องกับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามธรรมเหมือนกันนั่นเรียกว่าปฏิบัติตามธรรมไม่สมควรแก่ทมคนเหล่านั้นไม่ได้รู้ธรรมะจริงไม่สามารถปฏิบัติตามหลักธรรมะได้จริง เพราะกาลังทําลายยัดเยียดข้อเก่าหาแม้มันจะเป็นการตําหนิกันบ้างทะเลาะเบาแวกกันบ้างควรแก่การให้อภัยกันตําหนิติดติงกันตามธรรมเคลียร์การให้เข้าใจตามหลักเหตุและผลไม่ใช่ตั้งแง่ตั้งงอนกันแล้วก็ไปนั่งฟ้องร้องกันแล้วไปตั้งเงื่อนไขคนนั้นต้องทําแบบนี้คนนี้ต้องทําแบบนั้นคนนั้นต้องมาขอโทษขอเข้ามาแบบนี้คนนี้นต้องไปทําแบบนู่นแบบนั้นคนนั้นต้องไปโพสต์ขอโทษตรงนี้ตรงนั้นมันเป็นการตั้งเงื่อนไขที่ไม่ถูกต้องเขาอยากจะทําเราต้องให้เขาทําด้วยความเต็มใจ เราบอกเขาได้เออไปทําแบบนี้นะไปทําแบบนั้นได้ความเต็มใจไม่ใช่ไปบังคับเขาคุณต้องทําแบบนี้คุณต้องทําแบบนั้นถ้าคุณไม่ทําแบบนี้ฉันจะไม่ให้อภัยคุณถ้าคําถามคือภายนอกเขาเต็มเขาทําแบบนั้นเพราะเขาจําเป็นต้องทําด้วยกฎหมายบ้านเมืองบีบคอบังคับเขาแต่ในใจเขาไม่ได้มีเจตนาในการนอบน้อมไม่ได้มีเจตนาในการเคารพคําถามคือจะมีประโยชน์อะไร แล้วคนที่ได้วิบากกรรมเราก็ได้รับวิบากกรรมวันหนึ่งข้างหน้าเราไปทําอะไรผิดพลาดเขาก็จะบีบคอเราหักคอเราให้เราทําแบบนี้เหมือนกันดังนั้นวางกันเถอะอุเบกหากันบ้างก็ได้ตักเตือนกันตามธรรมชี้โทษกันตามธรรมแล้วเวลาชี้โทษเนี่ยควรมาบอกกันลายบุกคลติดต่อกันเข้ามาไปคุยกันไปบอกกันไปคุยกันอย่าไปทิมแทงกันด้วยวาจาหอกปากอย่าเอาคนใดคนหนึ่งไปแขวนแล้วอ้างว่าปกปกักรกษาร์ศาสะนานั่นไม่ใช่วิธีของการปกปกักนั่นเป็นวิธีของการทําลาย และช่วยกันขวนขวายในการพูดพระสัตธรรมต่อไปเราพูดของตัวเองก็ได้ไม่จําเป็นต้องไปแตะคนอื่นก็ได้ใครพูดผิดเรายกคําพูดเขาก็ได้แต่ไม่จําเป็นต้องเอ้ยไอคนชื่อวันนี้เนี่ยมันพูดแบบนี้นะแล้วก็เอาคลิปหน้าเขาไปแขวนลอยๆมันเป็นการประจานไม่เคารพต่อธรรมและไม่เคารพต่อผู้พูดทามกล่าวทำ คนพูดทำกล่าวทำมีผิดมีพลาดเป็นเรื่องธรรมดาแต่นั่นเขาก็ปฏิบัติธรรมอยู่อย่าไปชี้หน้าเขาว่วาเนี่ยเรียกว่าไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรมรู้ได้ยังไงไปนั่งเฝ้าหอยเฝ้าหำเขาอยู่เหรอถึงได้รู้ว่าเขาไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรมเขาอาจจะกําลังปฏิบัติธรรมอยู่เราไม่รู้เฮ้ยอย่าไปเชื่อเลยว่ามันรักษาศีลห้าจริงอย่าไปเชื่อแล้วมันรักษาศีลแปดจริงเราไปนอนอยู่กับเขา24ชั่วโมงเหรอเราถึงได้รู้ว่าเขารักษาจริงหรือไม่รักษาจริงคําถามคือถ้าเขารักษาจริงคนที่รับผลของการกระทําตัวเรารับเต็มเตนะ เราต้องรับผลจากการไปปราบมาว่าร้ายดูถูกเหยียหยามทำลายทำ้ายต่อบุคคลผู้มีศีลยิ่งเขามีภูมิธรรมมากเท่าไหร่เรายิ่งรับวิบากกรรมมากาน้นรับไหวเหรอเรามองไม่เห็นตัวใหญเห็นไหมเราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคนที่ฝอนธรรมะหรในทุกวันเนี้ยไม่พิจารณาเห็นโทษเห็นภัยที่กำลังจะเกิดขึ้นต่ออนาคตข้างหน้าเราไปดูถูกเหยียหยาคนอื่นมันมีวิบากเราอย่าเอาธรรมะมาอ้างว่าเราปกปักรักษาพระสธรรมแต่เจตนาเราด้วยแหละมันเป็นตัวรับผลของวิบากกรรมอย่างชัดเจนดังนั้นกลับมาสำรวจระวังแก้ไขที่ตัวเราเอง เรากําลังทําประโยชน์เพื่อหมู่คณะเรากําลังทาประโยชน์เพื่อสังคมรุ่นใหม่เรากาลังทําประโยชน์เพื่อสังคม,มวงกว้างเพื่อให้เขาเนี่ยเลิกสะดอ้อต่อชะตาดูดวงอะไรซัดแก่ซัดลาเสื่องลางของข,องของังเรากําลังให้คนเนี่ยตัดตัวเนี่ยออกจากชีวิตเขาแล้วเริ่มต้นเข้ามาศึกษาหลักกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตไม่ใช่ไปอยู่กับการอร้อนวลองขอรอผลโดยมดาดังนั้นพวกคุณทุกคนควรแก่การสนับสนบสุนส,ส่งเสริมพวกเรา หรือไม่งั้นก็มาเป็นพวกเดียวกันกับเรามานั่งคุยการมานั่งจิบน้ําชามานั่งกินอะไรก็ได้แล้วลองคุยกันเอ้ยลองปรับตัวนี้หน่อยไม่ลองทําตัวนี้เลอเราจะช่วยด้านนี้เรามีความรู้ด้านนี้เรามีความรู้เรื่องตำรับตำราเดี๋ยวจะแนะนําเรื่องนี้ให้โอเคไหม,ไ,มได้เลยเด็กถัดร้อนจะเชิญมาใเป็นวิทยากราในกาเสวนาท,ทำว่าให้ช่วยตำรับตำราพูดเรื่องนี้เรื่องนี้ทําไมไม่จับมือร่วมกันทำไมไม่ช่วยกันและอย่างหนึ่งทีมงานเราแต่ละคนหรือคนที่ช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมอุปทา์อุปถัมภ์เราครูบาอาจารย์เรามีีีคนทท่มสวิยากร เชี่ยวชาญได้ตำรับตำราจบอภิธรรมก็มีจบบาลีเก้าประโยคก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่เมื่อเราทำผิดเขาก็จะคอยสกิดตำหนิเราก็ทำคืนต่อททำสํารวมระวังแล้วเราต่อไปข้างหน้าเรารู้แล้วว่าครั้งนี้ผิดครั้งหน้าจะผิดหมะมันก็จะไม่ผิดมันจะผิดเรื่องอื่นๆไปได้เสมอแหละแต่เรื่องเดิมที่เคยผิดแล้วมันจะไม่ผิดซ้ําเรื่องเดิมเพราะอะไรเรารู้แล้วว่าเรื่องนี้เราทำผิดแต่เรื่องต่อๆไปมันมีโอกาสพลาดได้ไหมพลาดได้สิพระไตรปฎกมีตั้ง45เล่มแล้วคนจ้องจับผิดก็มีเต็มไปหมดมีไปร้อยไปพันคนจะไไไปด้ยังง คนที่จ้องจับผิดตัวเองไม่มีโอกาสในการผิดเลยเหรอตัวเองก็มีโอกาสในการผิดดังนั้นทุกคนมันมีโอกาสผิดหมดแต่เวลาตัวเองผิดนั่งหลบซอ่อนไม่พูดอะไรเก็บเข้าใต้โต๊ะแต่เวลาคนอื่นผิดโอ้โหประจานออกมาไม้ทั้งท่อนในตาของตัวเองยังเอาออกไม่ได้ไม่ต้องไปคิดจะเขีย่ยขี้ผงในตาของชาวบ้านเขาเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เตือนสติกัน อาจารย์ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะสอนกับคนที่ไม่เชื่ออาจารย์จะสอนเฉพาะกับกลุ่มลูกศิษย์คนที่เชื่อถือเราเท่านั้นส่วนใครที่ไม่เชื่อใครที่ไม่นับถือกันไม่จําเป็นต้องฟังก็ได้เดินจากออกไปเดินออกไปใส่หัวกระบาลออกไปไถหัวออกไปก็ได้อย่ามาอยู่ที่ตรงนี้เพราะอะไรมันจะเกิดความเปี่ยดเบียนรอลใครฟังล้วรู้สึกขัดหูขัดเคื่องใจไม่จําเป็นต้องฟังเดินออกไปใครฟังแล้วรู้สึกเกิดประโยชน์มีประโยชน์เราเอามาฟังแล้วปฏิบัติตามได้ฟังต่อไปแค่นั้นเอง ราะนั้นหน้าที่เราคืออย่ามาสนใจที่ตัวผู้พูดเนี่ยผู้พูดแต่ละคนพูดยังไงไม่ต้องสนใจสนใจที่เนื้อหาธรรมคนที่เก่งอยู่แล้วก็ไม่จําเป็นต้องมานั่งฟังเราก็ได้คุณควรจะไปฟังแก่คนที่เก่งกว่าคุณไม่ใช่เหรอพวกเรายังไม่ได้เก่งเท่ากับคุณที่เป็นนักวิชาการเป็นนักอภิธรรมเป็นนักตำรับตำราเราไม่ได้เก่งเท่าคุณเราไปเถียงสู้คุณในเรื่องของความรู้ความสามารถไม่ได้แต่อย่างน้อยที่สุดเรากําลังทําประโยชน์ อย่างน้อยที่สุดเราเป็นคนดังกว่าคุณแน่นอนเราเป็นคนที่คนรู้จักมากกว่าคุณแน่นอนทําไมคุณไม่ใช้โอกาสนี้ในการเอาความรู้ของคุณมาฝากไว้กับพวกเราและให้พวกเราเอาความรู้ของคุณไปเผยแพร่ต่อให้กับคนหมู่มากต่อไปเฮ้ยเรามีกําลังในการคิวเทคนติดตามกี่คนตอนวันนี้แปดล้านสิบล้านเก้าล้านเก้าล้านสิบล้านเนี่ยดูดิคนติดตามคนนี้เขาเป็นคนดังแล้วเขามีความเข้าใจหลักคาสอนเอาคําสอนหลานที่ติดตามเขาเอามาวันนี้ทุกวันนี้คนติดตามเท่าไหร่แล้ว รวมกันหมดเลย้ารวมการประมาณสามแสนประมาณสาณ 3, มแสนคนเนี่ยแล้วคนรู้จักเขาเอาจริงๆนะคนที่ไม่ได้ติดตามเขาแลวรู้จักเขาเคยเห็นผ่านออนไลน์แล้วฟังแบบผ่าน,านๆแล้วตั้งใจหยุดฟังผ่านแล้วมันจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำไมไม่อาศัยเขาอ่ะเป็นตัวในการกระจายเสียงกระจายข่าวโดยเอาความรู้ของคุณที่คุณบอกรู้เยอะมาฝากบอกเขามาแก้กับเขามันง่ายกว่าเหรอวีว,ว,วีตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่ประมาณสสองแสนประมาณแสนสองแสนอย่างเงี้ยแล้วคนก็รู้จักเขาเพิ่มขึ้นคนรู้จักหน้าตาเขาเพราะเขาเป็นคนหล่ออย่างเงี้ย คนก็จะรู้จักเขาเยอะขึ้นจากการที่เขาโปรโมทปัญาสัมพันธ์อาสอนด้านหลักวิทยาศาสตร์ด้วยกับธรรมะด้วยตอนนี้เรามีคนติดตามกี่คนประมาณแสนนิดๆอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยอย่างอาจารย์ปัจจุบันมีคนติดตามประมาณสล้านกว่าคน ย่างนี้หน้าที่เราคืออะไรเฮ้ยเราเป็นคนดังเนี่ยกลุ่มแบบเนี้ยมันเป็นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนอยู่ในกระแสของสังคมทําไมไม่อาศัยพวกเราเป็นกระบอกเสียงในการเผยแพร่สิ่งที่เป็นหลักสัจจ์ความจริงสิ่งที่กรอบได้ประโยชน์สิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลดึงคนออกจากความงงงายไร้สาระดึงคนออกจากความเห็นผิดก้าวข้าสู่ความเห็นที่ถูกต้องทําไมคุณไม่คิดว่าเฮ้ยเรากําลังเคลียร์ความเห็นผิดคนเบื้องต้นแล้วเรากาลังส่งคนเหล่านี้ไปหาคุณในท่ามกลางและที่สุด ทำไมคุณไม่มองแบบนี้ว่าคุณมีความรู้ใช่ไหมเดี๋ยวพอเวลาเขาศึกษาจะพวกเราเฮ้ยมันเป็นเรื่องซ้ำๆแล้วเขาแก้แต่เบื้องต้นละหน้าที่ต่อไปแป่คนเป็นเรา้งล่ะเราจะต้องทําหน้าที่ในการที่ลงทํารายละเอียดต่อไปเรารู้ตํารับตําราเยอะเราเป็นนักพิธามเราเป็นนักตําราเราเป็นนักปัตปิดกเราเป็นนักบาลีอ่ะหน้าที่ต่อไปต้องมาถึงพวกเราแล้วทําไมเราไม่ทํางานเป็นกระบวนการเป็นกเป็นกระบวนทับอ่ะในการออกรบช่วยเหลือในการสู้กับกิเลสตัณหากิเลสมารไม่สู้กับสร้างค่าศึกศัตรูของความเห็นผิด ทำไมเราไม่คิดแบบนี้วะเรารวมตัวกันดิเราร่วมมือกันคนพุทธมานั่งทะเลาะกันแต่ในขณะท,ที่ศาสนาอื่นเขากําลังพยายามจับมือร่วมมือกันแล้วกลาลังเข้ามากินคนของเราเนี่ยเอาไปว่าเขามีเหตุผลมากกว่าเราเยอะแต่ในขณะที่เขากําลังเดินหน้าลุยทับในการประกาศความเชื่อของเขาแล้วให้เป็นสัสจจความจริงแต่ละคนแล้วคนก็เดินออกไปรับความเชื่อในศาสนาอื่นเต็มไปหมดเพราะอะไรเพราะเห็นว่าคนในศาสนาพุทธมานั่งธรรมะมานั่งทะเลาะกันเองอะทาไมเราไม่เมลิกทะเลาะกันแล้วจับมือกัน มาจัดงานเสียวนาทำกันบ่อยไหมทาคืนต่อทำอะไรที่อาจารย์เคยทําผิดอาจารย์ยกมือไหว้ขอโทษตรงนี้เลยทําคืนต่อทำสารลวงกลับมาคืนดีกันได้ไหมกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่ต้องมาทะเลาะก,กันแล้วจับมือกันร่วมกันเผยแผ่พระศาสนาแล้วเราจะไม่ใช่ว่าคนดังทุกคนเนี่ยถ้าการเปิดตัวออกมาคนนี้เป็นแบบนี้แบบนั้นนะคุณจะถ้าอยากดังคุณจะได้เป็นคนดังหรือคุณไม่ได้อยากดังคุณอยากสอนทำมาได้ถูกต้องเดี๋ยวจะดึงมาช่วยกันสอนมานั่งไร้สดกับอาจารย์มานั่งคุยกันอาจารย์สอนผิดเรื่องไหนพูดตรงนี้เลยอาจารยย์ไม่ไา แล้วแก้กันเลยแลกเปลี่ยนความเห็นกันอาจารย์ไม่อายอาจารย์นี่เบียสอนผิดเรื่องนี้นะไม่ต้องเรียกอาจารย์ก็ได้เบียเราสอนผิดเรื่องนี้ผมสอนผิดยังไงพูดให้ฟังหน่อยนี่อย่างนี้อย่างนี้อ่ะผมมีความเห็นมุมนี้คุณมีความเห็นมุมนี้อ่ะลงความเห็นกันอันนี้ยังขัดแย้งกันอยู่พระเจ้าบอกั่างคุยกันเลยอาจารย์พร้อมจะคุยมานั่งไร้สดเนี่ยนั่งไร้สดอย่างเงี้ยคุยกัน <c oughs> เราจะได้เป็นกัลยาณมิตรต่อ,อก,กันเราจะได้เป็นมิตรแท้ไม่เป็นมิตรเทียม จะได้ช่วยกันขวนขวายในการจเจริญมรรคของพระเจ้าออกไปในโลกเพื่อแก้ไขความทุกข์ของคนในโลกในปัจจุบันจับมือร่วมกันเลยมาพิทักษ์รักษาพระศาสนานี่สี่หลักของการพิทักษ์รักษาศาสนา,สาแล้วพระเจ้าบอกว่าให้เราเนี่ยสักมักสมาสามัคคีกันเข้ากันได้ดีดูดน้นํานมกับน้ํามีความมองกันด้วยสายตาแห่งการรักใคร่เอ็นดูต่อกันทุกวันนี้มันไม่ได้หมองกันด้วยสายตาแบบรักใคร่เอ็นดูมันมองกันด้วยสายตาแห่งการทะเลาะเบาแหวงทิมแทงกันด้วยวาจาแห่งหอบปาก มันไม่มีความเมตตาเอ็นดูกันแล้วอะเรื่องไอนเนี้ยไอไอเนี้ยยืนยันพระหน้าที่เราเนี่ยคืออย่าทําลายทําร้ายกันเลยช่วยกันขวนขวายในการปกปักรักษาพระสัตรธรรมดีกว่าร่วมมือกันช่วยกันอาจารย์ขอวิงวอนตรงนี้ในานามตัวแทนของคณะกลุ่มคนตื่นทมและพวกวัยรุ่นทั้งหมดทั้งต่างนานาเนี่ยชื่อช่องต่างๆเนี่ยขอวิงวอนล่ะขออ้อนวอน ว่าเราอย่าทะเลาะก,กันอีกเลยจับมือร่วมกันดีกว่าขวนขวายในการทําความภาคความเพียรมีความเมตตาสงสารต่อกันละกันและมีความเมตตาสงสารต่อคนที่ยังไม่เข้าใจธรรมะให้มีโอกาสในการเข้าใจธรรมะร่วมกันแล้วปรับพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรเกี่ยธรรมช่วยกันในการดึงคนออกจากความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นที่ถูกต้องเมื่อเขามีความเห็นถูกต้องเขาจะได้ตั้งใจในการศึกษาหลักธรรมพระพุทธเจ้าอย่างจริงจังสักทีเขาจะได้มีความสุขในปัจจุบัน เราบอกกันแต่ละคนไม่ใช่เหรอว่าทุกคนล้วนแล้วแต่มีความเมตตาสงสารต่อคนในโลกที่มีโอกาสในการฟังธรรมจากพวกเราแล้วบอกว่าเราสอนเิดเราสอนแตกต่างจากพวกคุณเราสอนแตกต่างจากตำราตาราในพระไตรปบิดกดังนั้นพวกคุณมาเป็น ร่วมกันไหมมาจับมือกันคุณว่าถูกใช่ไหมนั้นมาช่วยกันขวนไายถูกเราจะได้จดจําในสิ่งที่ถูกต้องด้วยมาช่วยบอกเลยคุณรวบรวมมาเลยอะไรเราสอนผิดแล้วมานั่งคุยกันไม่ใช่มาทะเลาะก,กันไม่ใช่มาเถียงกันคุยกันว่าทําไมเราถึงสอนแบบนี้แล้วทําไมคุณถึงพูดในมุมนี้แล้วมาจูนกันถ้าเข้ากันได้รับไว้เข้ากันยังไม่ได้วางไว้ก่อนไม่ใช่ไอหยิบเอาเฉพาะไอตัวที่เข้ากันไม่ได้มานั่งด่ากันมานั่งเถียงกันเข้ากันไม่ได้เก็บไว้ก่อนไม่ต้องเอาออกมาประจาน <hogy> ให้คนอื่นเขาเห็นไม่ต้องเอามานั่งด่าทอต่่อววาาากกกกััันนนให้มเเิดรทะะลบแง ดังนั้นขอวิงวอนช่วยกันอย่ามาฟ้องร้องกันเลยอย่ามาด่าทอต่อว่ากันเลยอย่าเอาใครไปแขวนกันเลยขอให้เข้ากันได้ดีเหมือนน้ำองกับน้ำเป็นกัลยาณมิตรต่อกันตักเตือนการตําหนิกันด้วยความเมตตาด้วยความเคารพรบเนอมต่อกันในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นบุตรที่เกิดจากปากในฐานะของที่เราเป็นบุตรที่เกิดจากธรรมวินัยเดียวกันคือหลักพัะธรรมสั่งสอนคือหลักอริยสัจสี่มักมีองแป8เราเป็นพุทธบริษัทสี่เป็นบริษัทเดียวกัน คือภิษุภิษุนีอุบาสกอุบาสิกาเราคือบริษัทเดียวกันเราเป็นอยู่ในฐานะคารวาสเหมือนกันเราอยู่ในฐานะของลูกศิษย์ต่ออาจารย์ที่เป็นพระพิสูจส์ฆ์เหมือนกันเพราะนั้นขอวิงวอนให้เรากลับมาสมัครสมาสามัคคีกันเข้ากันได้ดีดูน้ำลมกับน้ำเถอะเพราะนั้นอันนี้อาจารย์ขออะไรที่ผิดพลาดไปแล้วขออาภัยต่อกันละกันอะไรที่สามารถเข้ากันได้กลับมาเข้ากันได้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะอะ <c oughs> อครมีประเด็นอะไรอีกเนาะ